รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นพคุณอนุวัฒน์มงคลชัยครับชื่อเล่นชื่อนพนะครับ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับนักจัดการความรู้ฝ่ายกิจกรรมสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ครับ ที เค Park ชีวิตเราเดินทางตลอดครับโดยปกติแล้วเนี่ย แล้วเราก็ชอบเดินทางด้วยแต่เราเดินทางในรูปแบบที่เรารักและเราชอบก็คือการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ สถานที่ที่เราไปเนี่ยเราชอบในเรื่องของธรรมชาติวัฒนธรรมแล้วก็ชุมชนเราก็จะเดินทางไปในที่ที่เรายังไม่เคยไปแล้วก็ชอบที่จะสัมผัสกับชีวิตที่แตกต่าง นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราสนใจแล้วรักในการเดินทางรูปแบบนี้นะครับ
บ้านน้ำทรัพย์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี มีคนเดินทางมาดูงานมากถึงปีละ ห้าถึงหก หมื่นคน
เรื่องนะครับ วันนี้ได้รับหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ไม่ใช่หมู่บ้านวัฒนธรรมสวยๆ ทิวทัศน์แบบบ้านป่าทั่วไป แต่ที่นี่มีอะไรดีที่ทำให้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาเรียนรู้ดูงาน นบ แขกรับเชิญผู้ชื่นชอบการท่องเที่ยวชุมชน ตั้งใจมารู้จักแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียว จากหมู่บ้านที่ต่างคนต่างอพยพมาบุกเบิก ลงหลักปักฐาน และสภาพปัญหาป่าเสื่อมโทรมหลังการสัมปทาน ทุกอย่างเต็มไปด้วยความไม่พร้อม แต่ก็ใช้เวลานับสิบปีกว่าจะได้เห็นอย่างที่เป็นอยู่
จริงๆแล้วการที่ทำเพื่อให้คนมาดูอ่ะ จริงๆผมไม่ได้ทำไม่ได้ทำเพื่อให้คนมาดูเยอะดูมากดูน้อยสุดท้ายมีคนมาดูอยู่อย่างเงี้ยสิบปี ปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ด อันนี้คือเรื่องไม่ได้ตั้งใจทำให้มาดู เรื่องที่เราได้ตั้งใจทำให้มาดูก็คือเรื่องที่พัฒนา แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องราวปัญหาของหมู่บ้านทั้งหมด
การออกเดินทางทุกครั้งเนี่ย เวลาเราเจอสิ่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับเวลากลับมาแล้วเนี่ยเราได้นำสิ่งที่เราเจอสิ่งเราพบเนี่ยมันจะต่อยอดกับงานที่เราทำได้แล้วก็รูปแบบการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไป ถ้าเราเดินทางมากๆครับเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเราเอง ที่เปลี่ยนไปจริงๆก็คือการคิดในการใช้ชีวิตมากกว่า
บ้านน้ำทรัพย์ เป็นหมู่บ้านชาวไร่ชาวสวน มีปัญหาหนี้สิน ยากจน
เราสมัครใจ
และเคยมีปัญหายาเสพติดอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน
สมมติ อาจจะยกตัวอย่างให้
ผู้นำและชาวบ้านช่วยกันแก้ปัญหาอย่างจริงจัง จนยาเสพติดค่อยๆลดน้อยลง
ไอ้น้ำห้ากิโลนี่ไปแบ่งเขามาเหลือหนึ่งสลึง
ขณะเดียวกันก็หากิจกรรมที่ดึงความสนใจของวัยรุ่นให้ทำ โดยตั้งกลุ่มเลี้ยงม้า ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใช้กันมาแต่เดิม
การนั่งม้าตัวจะต้องตรงตลอดนะครับ ไหล่สะโพกส้นเท้าจะต้องตรงกันสมาธิเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในการ control ม้าเนี่ย
ครั้งแรกเลยนะครับอยู่บนหลังม้าเป็นครึ่งค่อนชั่วโมง
ขึ้นม้า ขึ้น
จากอดีตที่บ้านน้ำทรัพย์เคยใช้ม้าในชีวิตประจำวัน แต่วันนี้ม้าเข้ามามีบทบาทในการท่องเที่ยวในฐานะหมู่บ้านคาวบอย
การขี่ในวันนี้เราจะสอนเรื่องการพื้นฐานของการขี่และการเข้าหาม้า การเข้าหาม้าเราจะรู้ได้ไงว่าม้าเชื่องไม่เชื่อง ม้าจะยอมรับเราไหมนะครับคือลักษณะของหูให้ดูที่หู
คุณนบแขกรับเชิญกำลังทำความรู้จัก
การนั่งม้าตัวจะต้องตรงตลอดนะครับ ไหล่สะโพกส้นเท้าจะต้องตรงกันเมื่อม้าเดินให้เอนไปข้างหลังนิดเดียวนะครับเราเราถึงจะสั่งม้าเดินการวิ่งเช่นเดียวกันสายบังเหียน พร้อมที่จะบังคับทันทีนะครับอ่าเดิน สมาธิเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในการ control ม้าเนี่ย อ่านั่นแหละเออถูกต้องมันไม่จำเป็นว่ามือเราจะต้องอยู่ข้างหลังเสมอไปเมื่อม้ามันเดินออกเราก็ดึงเข้ามาแค่นั้นเอง
ครั้งแรกเลยนะครับอยู่บนหลังม้าเป็นครึ่งค่อนชั่วโมง ขี่ไม่ดีม้าไม่หยุดครูไม่ให้ลงครับ
ขี่ไม่ดีม้าไม่หยุดครูไม่ให้ลง
ม้าครูไม่ให้ม้าหยุดเนี่ยครูก็จะไล่อยู่เนี่ยจนกว่าจะทรงตัวหยุด
อันนี้คือวิธีการไล่
เริ่มต้นก็คือเป็นกิจกรรมทำยามว่างเพื่อว่าให้เด็กเนี่ยเยาวชนที่อยู่ต่างคนต่างอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยมารวมเป็นกลุ่มให้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ของเยาวชนรุ่นพี่ก็คือรุ่นผมจะเป็นชุดแรกๆที่ทำเรื่องนี้มาโดยมีครูมาฝึกสอนให้ครับการขี่ม้าเนี่ยจะตกหรือไม่ตกมันไม่ได้เกี่ยวกับสายบางเหียนที่เราจับขยับบังคับม้าเลยมันอยู่ที่การทรงตัวอยู่ที่เข่าเราหนีบอ่าน เห็นไหมเขาถึงให้มือไขว้หลังเพราะบางคนนี่ไม่เคยได้เห็นม้าสูงๆก็ไม่กล้าขี่นะ
ใช่ อย่างเงี้ยผมยังผมว่ายังหวั่นๆเลยอ่ะ
ใช่มันถึงก็ต้องแบบแบบ
อย่างเยาวชนที่เนี่ยผมเห็นตั้งแต่เยาวชนรุ่นแรกอ่ะอย่างพี่ต้องอย่างเงี้ยครับ
ชั่วโมงแรกที่มารวมอะไรเงี้ยต้องมี อยู่ที่คนครับบางคนเนี่ยมาเป็นทีเจ็ดวันติดเลยทั้งอาทิตย์สมมติสามารถต่างกันไป
ลูกผู้ใหญ่เป็นแกนนำที่ดีเพราะว่า คือพ่อทำทุกอย่างมาดีแล้ว
ก็จะไปตามความถนัดไอ้คนไหนขี่ม้าเก่งก็มา
ถ้ารุ่นลูกไม่สนับสนุนไม่ร่วมสร้างผมว่ามันก็ไปต่อยากเหมือนกันก็เป็นเป็นอาชีพได้เลยนะผมว่าไปฝึก
เป็นอาชีพแล้วก็เป็นความสามารถพิเศษ
ใช่
เวลาจะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีกิจกรรมให้เด็กๆทำให้รวมกลุ่มต่างคนก็จะต่างอยู่ ทีนี้ก็เด็กที่จะไปเจอรุ่นพี่แบบไหนเขาก็จะทำตัวตามรุ่นพี่ที่เขาไปคบหาอยู่แต่ถ้ามาอยู่กับเราเนี่ยครับเด็กก็จะเห็นเราก็จะดูพฤติกรรมเด็กอ๋อเออเด็กคนนี้มันไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรพวกนี้ ปลูกฝังไว้เลยว่าอยู่กับม้าตัวตัวดีกว่าอย่าไปยุ่งกับม้าเม็ดๆไปยุ่งกับเหล้าบุหรี่อะไรพวกนี้ครับ ได้ผลครับ
อย่างนี้เราเราลงไปลอง
ได้ครับ
แบบแบบเบสิกเบื้องต้นอย่างนั้นที่บอกได้ไหมครับด้านล่าง
ใช่ครับ เดี๋ยวผมพาไปหาครูครับ
อ๋อครับโอเคครับไปครับ <laughs> ลงนี่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
คุยพี่ต้องแล้วบอกว่าถ้าอยากจะมาขี่ม้าเริ่มต้นเลยอย่างเงี้ย
นะครับ
คือเคยเคยเคยสัมผัสมาบ้างแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบ
ดูจากการฝึกขี่ม้าแล้ว
ขี่เป็น
น่าสนใจทีเดียว
ให้ม้ามันเดินแล้วก็เชื่อฟังเรื่องคำสั่ง
คุณนบ ซึ่งชอบขี่มอเตอร์ไซค์ถือโอกาสฝึกขี่ม้ากับครูผู้เชี่ยวชาญ
เราม้าของเราเนี่ย
นี่น้องๆน้องๆนี่คือเป็นลูกศิษย์
อันนี้เป็นครับอันนี้จะเป็นนักกีฬาม้ากระโดดม้าหรือม้าข้ามเครื่องพอดีของเราเนี่ยจะทำเกี่ยวกับพวกอาชาบำบัดด้วยแล้วก็สอน
อ๋อ
เล็กๆน้อยๆการฝึก ก่อนขึ้นม้าเราก็บำบัดกันสักหน่อยคือการลูบ
อันนี้เราขึ้นยังไงก็ได้ตามถนัดข้างข้างไหน
ขึ้น ครับ ไม่ใช่ครับม้าเราจะต้องอยู่ด้านฝาของม้าอยู่ตลอด กันม้าไว้ครับ มือซ้ายจับหัวฮอน
จับจับก้อน
อ้าวยกตัว
แล้วก็เหวี่ยงตัวขึ้นไป
ยกตัวครับยกตัวขึ้นไป อ่านั่งปุ๊บขยับมาข้างหน้าเลยอย่าขยับไปหลังอ่าเรากดลงมานั่งอย่าไปเกร็งขานะครับปล่อยสบายสบายถ้าเราเซปุ๊บขาเราก็ดันออกไว้ครับเข่าปิดเมื่อในเมื่อเราทักษะของคำสั่งได้แล้ว เราเตรียมเอาขาใส่โกนเลยครับ พี่เลี้ยงเดินตามไป ฮะ โอ้แต้ม เอ็นตัวไปหลังครับเอ็นตัวไปหลังขาดันขาอย่างงอ
ขี่ม้าเนี่ยผมว่า
อ่า
ใจก่อนหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยสมาธิต้องมาสมาธิสูงมากในการที่จะขึ้นม้าครับ
เรียบ ท่าน มือต้องกด
เพราะว่าม้ามันมีหน้าที่ของมันอยู่แล้วไปของมันอยู่แล้วแต่เราอ่ะเราจะทำยังไงที่จะควบคุมตัวเองและก็ควบคุมเขา
เอาบังคับเรา ไปกับเขาให้ได้ ขาอย่างงอนะครับพอม้าวิ่งขาเราต้องดันไว้
ให้ไปตามเส้นทางที่เราอยากจะไปได้
การที่เอาเรื่อง
ขอบคุณมากครับ
คาวบอยหรือว่าเรื่องม้ามาใช้เนี่ยจากในอดีตหมู่บ้านนี้เคยมีเคยเป็นเคยใช้มาก่อนไง และเคยมีม้าเป็นร้อยตัวในหมู่บ้านนี้ มีม้าในการเดินทางสัญจรไปมาแล้วก็มองข้ามๆกันไปเราก็เลย ทำสองอย่าง ที่เราทำประสบความสำเร็จก็คืออย่างแรกไปดูแลรักษาสภาพ ทรัพยากรป่าไม้ จากหมู่บ้านนี้เคยเป็นเขาหัวโล้นมีไฟไหม้ทุกปี แล้วก็พอเป็นเรื่องท่องเที่ยวเชิงรักก็เลยใช้ม้าพาหนะเราก็เลยใส่ชื่อโครงการเที่ยวเข้าไปว่าเป็นโครงการ Green Cowboy Village น้ำซับสไตล์ จากในความเป็นม้าที่เราเคยมีเคยเป็นกันมาก่อนครับ
นอกจากกลุ่มเลี้ยงม้าบ้านน้ำทรัพย์ ยังมีแหล่งเรียนรู้เรื่องเกษตรผสมผสาน โดยใช้หลักการทำเกษตรปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม
มะนาวมีกล้วยมีขนุนมีตะกร้อ
แล้วปกติเนี่ยผลผลิตอะไรที่ที่เป็นหลักๆของที่นี่หรือว่าเราเก็บสลับกันไปเรื่อยๆครับ
เก็บสลับกันไปแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นมะนาว
จะเป็นมะนาวมะนาวที่นี่เป็นพันธุ์อะไรครับ
พันเป็น
แล้วงี้วิธีการเก็บมันเก็บยังไงบ้างครับ
ถ้าจะเก็บก็ใช้ไม้นี้
นี้ อันนี้อันนี้เรียกว่าไม้
จากไม้ ตะขอสอยนี้
ไม้ตะขอสอย
อ่า
อ๋อเหมือนง่ายนะครับ
อ่า อ่าเอามือใหญ่
เดี๋ยวขอผมก็ลองบ้างนะครับ
เจอลูกใหญ่
ลูกลูกไหนบ้างครับ
เจอลูกใหญ่อ่ะ
ลูกไหนได้ที่ได้บ้าง
อ่ะบนยอดนะก็ซอยได้ลูกใหญ่นั่นน่ะนั่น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 
นี่แหละครับ
นั่นแหละใช้ได้
อ๋อนี่ใช้ได้ทั้งสองลูกไหมครับ
ใช้ได้
ต้อง ใช้สายตาดีๆนี่
แต่เมื่อก่อนนะป้าไปรับจ้างเขาแล้วก็ปลูกข้าวโพดปลูกฝ้ายมันไม่ดี ปลูกไปก็เป็นหนี้เขาไปเหมือนแต่ว่าเราไปลงทุนค่ายาเสียเยอะแล้วของขายมันได้น้อยก็เลยเลิก ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพวกมะนาวพวกมะม่วงขนุนอะไรเนี่ยจากเมื่อก่อนนี่คือแย่มากลำบากมากเดี๋ยวนี้มีกินมีใช้
อันนั้นได้ลูกใหญ่ เลยก็เอา ไอ้ที่ว่าไม่ให้เด็ดนะกลัวน้ำทิ่ม
ก็พออยู่ได้
นี่ เจอลุง อันนี้ก็เก็บอยู่ อย่างนี้เราเก็บวันหนึ่งได้ได้ประมาณปริมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าอยากได้เยอะเราก็เก็บเยอะ
เก็บเยอะ
ถ้าอยากได้น้อยเก็บน้อย
สมมุติวันนี้เอาเต็มตะกร้าพอกลับบ้าน
ไม่ใช่ถ้าสมมติสมมติวันนี้เอาตั้งสามพันก็เอาสามพัน
อ๋อเก็บมะนาวนี่เราเลือกได้เหมือนเหมือนเราเดินเก็บเงินเลยครับ
เลือก อ่า
อยากวันนี้อยากได้สักสามพัน
อ่า
เราก็เก็บไปนับไป
อ่า
นี่คิดแล้วปีนึงลงทุนไม่ถึงสองหมื่นบาทเนี่ยแต่ปีนี้ก็ได้ หลายแสนเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าได้ไปใช้ไปนะแบบว่าไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินใครเขาว่าก็พออยู่ได้อะ
ก็เดินตามรอยพ่อนั่นแหละ ปลูกเอ่อปลูกทุกอย่างที่กินนั่นแหละ
จริงเคยคิดว่าอยากจะทำไร่มะนาวมากสวนมะนาวเนี่ย แต่ว่าลองปลูกทดลองปลูกไม่เคยคิดว่ามันสำเร็จสักทีไม่เคยได้ได้เห็นลูกเห็นผลมันสักทีแต่ว่าวันนี้เราได้มาเข้าสวนสวนมะนาวจริงๆซึ่งมันเป็นสวนที่ใหญ่มากแล้วก็สวนที่
เนี่ยหยิบได้หมด อ่า ใช่ อ่า ใหญ่เราก็เลือก
ได้รับการดูแลมาอย่างยาวนานเป็นสิบสิบปีอย่างเงี้ยอ๋อนี่นี่นี่ ของคุณป้าคุณลุงนะครับที่ที่ผมเห็นแล้วนี่เขาไม่ได้ปลูก
อย่างวันหนึ่งป้าอยากได้เท่าไหร่ก็
ผักปลูกเพาะปลูกหรือทำเกษตรด้วยอาชีพแต่เขาทำด้วยความรักเหมือนกันนะครับที่เนี่ยผมว่ามันมันต้องเป็นความชอบและความรักที่จะอยากจะทำสิ่งนั้นเพื่อให้ของที่เราทำออกมามันดีที่สุด อืม
มะนาวและผลผลิต
แล้วเราเราจะเลือกออกคือเหลืองๆดูเหลืองๆอย่างเช่นอย่างนี้
จากสวนของป้าสำเนียงลุงบุญยง และเกษตรกรคนอื่นๆในบ้านน้ำทรัพย์ รวมกลุ่มกันขาย มีพ่อค้าแม่ค้ามารับเองถึงที่ก่อนจะนำไปขายที่ตลาด
เอออยากมามาสัมผัสเลยว่าเขาทำแบบใดก็ทำจริงไหมอยากมาดูเลยว่าวิธีปลูกมะนาวเขาปลูกแบบใดวิธีปลูกกล้วยก็ทำยังไงมาที่ในไร่เนี่ยจะมีให้ให้หมดทุกอย่าง
นี่คือความพอเพียงที่เขาบอกว่าเขามีพอแล้วมีบ้านอยู่มีที่ทำกิน มีที่อาศัย แล้วก็มีสังคมที่ดีที่สำคัญคือที่นี่เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ให้และเสียสละ
ยินดีต้อนรับ ไม่มีปัญหา ต้อนรับได้ทุกคน
จะกินแค่เปลือก
เปลือกใบ
เปลือกเปลือกใบกินหมดมาที่นี่นะครับไม่ได้เลี้ยงแพะแบบนี้เลย เฮ้ย
อ้าวนี่ไหม้อีกแล้วนะ
อ๋อต้องต้องเร็วด้วยนะ อันนี้ไหม้แล้วมั้งผมว่า ถ้าทางสายกินดีกว่าครับ
สิบกว่าปีที่ผู้นำได้มีการน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า ในเรื่องความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนมาช่วยแก้ปัญหา ความเปลี่ยนแปลงที่ดีจึงตามมา เกิดกลุ่มอาชีพหลายกลุ่มในชุมชน
สวัสดีครับ อันนี้ตรงนี้เป็นอะไรครับพี่
นะเอ๊ะเนี่ยฟาร์มแพะครับ
ฟาร์มแพะเหรอครับอันนี้ให้แพะกินอย่างนี้เลย
ครับผม
อ๋อไปได้เลยใช่ไหมพี่โอเคไปลองไป เอ้ยโอ้โห <laughs> ระวังนะครับระวังนะมา คือเราต้องเอาต้นใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับค่อยแพะกินแล้วก็เราวางเราก็จะวางอย่างเงี้ยแหละครับ จะกินแค่เปลือก
เปลือกใบกิน
เปลือกเปลือกใบกินหมดมาที่นี่นะครับไม่ได้เลี้ยงแพะแบบนี้เลย ไม่ได้ฟาร์มแบบอันนี้อันนี้ฟาร์มจริงๆนะครับอันนี้เลี้ยงกันจริงๆที่บ้านน้ำทรัพย์นะครับที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปเขาเรียกสัมผัสและเรียนรู้นะครับกับวิถีของชุมชนการเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวเราเห็นได้ว่า มันเป็น วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่ต้องทำด้วยความรักและอยู่กับกับสิ่งนั้นแล้วก็ทำด้วยความชอบมันมีความรู้สึกว่ามันมันมีความสุขมาก
อยู่ ฟาร์มชื้นครับ มันก็มีเงินออมครับ
ตรงตรง
ก็เก็บเงินออมเงินกลุ่มไปประกวดเนี่ยลองถ้าไปประกวดพูดง่ายว่าได้ตั้งมามั่งหรือว่าอะไรเงี้ยก็เอาเงินมาเข้ากลุ่มแล้วก็รวมแล้วก็เป็นว่า
อย่างตัวตัวนี้นี่ เลี้ยงมากี่ปีแล้ว
ให้ลูกกลุ่มเนี่ย มีสิทธิ์กู้เงินตัวนั้นใช้ให้หมุนเวียนให้กลุ่มมันโตขึ้นครับ
นี่คืออาชีพ เนี่ยผู้นำ <laughs> นายฮ้อย
เขาไม่อยู่ก็ต้องดู
เขาไม่อยู่ก็ต้องดูอ๋อโลกออกไปทำงานข้างนอก
จากต่างคนต่างอยู่ คนบ้านน้ำทรัพย์
แต่แต่แต่ก็ยังมีความสุข
ค่อยๆรวมกลุ่มกันตามความถนัดและความชอบ โดยมีเป้าหมายการใช้ชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง มาบ้านน้ำทรัพย์ ต้องไม่พลาดผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของชุมชน ปลาส้มฝีมือชาวบ้านที่ขายมากว่าสิบปีแล้ว
ป้าแตงครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน
ใช่ค่ะ
มีอะไรอะครับที่นี่
พื้นที่บ้านน้ำทรัพย์
อืมครับผม
จะอยู่กับติดอ่างเก็บน้ำแก่งกระจาน
อ๋อ
ฉะนั้นแล้ววัตถุดิบหลักคือปลาตะเพียน เราก็เอามาทำปลาส้ม ใช่
แล้วมันมีพิเศษยังไงบ้างครับของปลาส้มที่นี่ที่แบบ
เขาเราจะใช้ข้าวเหนียว
อืม
กระเทียมหมักปลาประมาณ
หมักหมักนานไหมครับ
ประมาณสักเจ็ดวันก็ทานได้แล้ว
เจ็ดวันเขานำสิ่งที่เขามีอยู่
ก็
แล้วก็มาผลิตแปรรูปแล้วก็เป็นตูชูโรงของคนที่มาเยี่ยมเยียนที่เนี่ย
ล้างปลา คนมีอาชีพขายปลาก็เอาปลามาขายให้เรา
อ๋อ
แล้วก็จะมีคนขอดเกล็ดแคะเหงือก
อันนี้ก็อีกแผนกเขาเรียกทำเป็นแผนก
ก็ เราจะลงหุ้นกัน หุ้นละหนึ่งร้อยบาท เราไม่ต้องขึ้นมาทำกันทุกคน แต่ทุกคนอ่ะจะมีส่วนได้ส่วนเสียกันทุกคน แล้วเราก็ประปันผลกันร้อยหนึ่งได้ประมาณสิบแปดบาทสิบเก้าบาทยี่สิบบาท
ต่อยอดมาเนี่ย
ต่อยอด
จากจากพี่ปลาปลาส้มเนี่ย
มีคณะมาดูงานเขาบอกผู้ใหญ่บ้านอยู่มีคอนโดอยู่กรุงเทพทอดไม่ได้ทำไงสามารถเปิดทานได้เลยอ่ะ
ครับ อืม เปิดแต่ว่านี้มันมันมีเซอร์ไพรส์กันเหมือนกับปลาส้มคั่วกลิ้งเนี่ยแหละผมว่ามันมันเป็นอะไรที่มันฝากได้ทั่วโลกอ่ะ คือคุณอยู่ที่ไหนคุณก็ไปได้หมด
เขาบอกว่าอร่อยในสามโลก
อร่อยในสามโลกเลยโอ้ต้องลองแล้วต้องมีข้าวเหนียวร้อนๆนะจิ้ม
ต้องลองนะคะ ต้องลอง
มันก็เป็นแนวคิดที่ดีแล้วก็เขาเรียกนวัตกรรมสร้างสรรค์นะครับนำมาแปรรูปได้ได้อย่างดีแล้วแพคเกจจิ้งก็สวยงามอย่างมาที่นี่ไม่ต้องพกเงินสด
ใช
เพราะว่าอาจจะหาพกมายากนิดนึงเรา
่ ใช่ค่ะ
จ่ายทางนี้ได้ คิว อาร์ Code
ได้ได้เลยค่ะ
นอกจากปลาส้ม
เจอครับ
ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มขายแล้ว
นะฮะ
ยังมีสินค้าจากเครือข่ายของจังหวัดต่างๆมาวางขายด้วย ทองม้วนและทองพับ นับเป็นสินค้าขายดีอีกอย่างที่สมาชิกในกลุ่มมาสลับกันทำตามความถนัดช่วยกันสร้างงานสร้างรายได้ให้คนในชุมชน
นี่นี่คือทำใหม่ๆสดๆผมว่าอยากชิมเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำก่อนแล้วเดี๋ยวชิม มาแล้วครับอันนี้เปิดเตาหมด ปึ๊บ เฮ้ย
อ้าวนี่ไหม้อีกแล้วนั่น
เอ้าอันนี้ร้อนๆอ่ะโอเคได้โยอ๋อต้องต้องเร็วด้วยนะ อันนี้ไหม้แล้วมั้งผมว่า อย่างนี้ขาดทุนไหมครับถ้าใส่อย่างนี้ถ้าทางสายกินดีกว่าครับ
ท่าทางสายกินดีกว่าครับ
ของมืออาชีพจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของผมนี่จะเน้นเน้นอันนี้อ๋อนี่ไหม้ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ได้นี่เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวผมไปให้ทีมงานชิม ส่วนทองม้วนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมกินทุกวันครับกินตั้งแต่เช้าเย็นๆครับ <laughs> เอาเลยนะ มันอร่อยจนกลมกล่อมอันนี้ต้องบอกเลยว่ามาที่เนี่ยห้ามพลาดทองม้วนเด็ดขาดเพราะว่าทองม้วนทำสดจริงๆแล้วก็หอมหวานกับซับน้ำเพชรเพชรน้ำซับอ่าอะไร เริ่มมาแล้วโอ้โห ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคอย่างนี้พอพอได้แต่ว่าคือถ้าเราทำทำมาตรฐานมันต้องเท่ากันทุกอันอันนี้ก็ต้องเป็นความชำนาญแล้ว มันเป็นสีสันกับชีวิตครับที่ได้มาพบเจอสิ่งที่เราอยากจะทำ สิ่งที่เราฝันไว้ปลายๆว่าในอนาคตเราอยากจะทำรูปลักษณ์แบบนี้เลี้ยงแพะฟาร์มหนึ่งมีเลี้ยงวัวคอกหนึ่งมีสวนมะนาวอยู่แปลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จัดสรรพื้นที่ทำเกษตรลักษณะเนี้ยแบบนี้แบบนี้แต่ถ้าไม่มีเราก็ต้องเลี้ยงต่อ ถ้าเราคิดว่าฝันของเรามันจะเป็นจริงได้อย่างเดียวครับก็คือต้องลงมือทำแล้วก็รักในสิ่งที่ทำด้วยถ้าเรามีความฝันแล้วเราเริ่มค่อยๆเริ่ม แล้วทำมันอนาคตผมว่าผมก็สามารถที่จะไปทำตามที่คุณป้าคุณลุง ต่างๆที่เขามีอย่างนี้กันได้ ครับผม
ความฝันในอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าก็คืออย่างแรกคือความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ต้องอยู่ดี
จะไป ไปที่ไหน
กินดีแล้วก็มีสุข อยู่กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่ดียาเสพติดไม่มี เป้าหมายที่ว่าเป็นหมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ ที่อีกหลายพื้นที่หมู่บ้านว่าจะเป็นในเมืองในกรุงเทพอาจจะต้องมาดูดูกันไปเรื่อยๆว่าสุดท้ายเป้าหมายของคนคือการทำให้คนอยู่อย่างมีความสุขไม่ใช่อยู่อย่างร่ำรวยความสุขที่มันเกิดความยั่งยืนก็คือความมั่นคงและมั่งคั่งนั่นไง
เส้นทางสู่การกินดีมีสุขของคนบ้านน้ำทรัพย์ เริ่มเห็นเป็นรูปธรรม จากการช่วยและร่วมกันแก้ปัญหาของคนในชุมชน ถึงแม้ที่ผ่านมาไม่ง่ายนัก แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความไม่พร้อมไม่ได้เป็นอุปสรรคถ้าคนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจกันลงมือทำ
เป็นชุมชนเข้มแข็งมีวิสาหกิจแล้วก็มีสมุนไพรเยอะมาก
ผักเชียงดานี่ก็ปลูกหน้าบ้านหลังบ้านค่ะ
อืม
นี่ราคาดีนะคะกิโลละห้าสิบบาท
คนที่ทำตรงนี้ก็จะได้ออกกำลังกายเยอะไม่ต้องไปฟิตเนสเลยใช่ไหม
ใช่เลยค่ะ
ปล่อยขาลงไปสบายๆไม่ต้องเกร็งขนาดเอ็นขึ้นครับเอ็นตัวไปหลังขาดันขาอย่างงอ
ตัวไว้ครับน้องครับ อย่าค้ำครับ